ป้าดูตัวไงทุกคนนี่แล้นันี่้ลเรียเรียเรียวไหน ủa <laughs> ừ, tóc ừ. à, <laughs> thì đội nhân luôn hết mình ạ cố lên mặt gong <laughs> hiệp กับัท่าสบายดีและกาสวัสดีเอซทุกท่านที่เข้ามาติตารแาละกาฮับส้มส้มถึงปัตทาสเล่าเนาะสบายดีเนี่ยเช้าพ่อไปลองแอนตามนีกาสบายก็เอามาให้มันหน้าคือกเอามาหายไปล้เก็เอายมาเสื่อผุตุแห้งทุกคเอ้ยมื่อคืนนี่นะแ่ก็มื่อเช้ากับผตุ้งแห้งมากทางผุตุ้งน้ำละลายทุกคเอ้ยพ่พี่น้องไปหาอยู่หา่เก้ามันนี่นะสบายว่าสิเปีนหาเก็บหอยนะเพราะว่าผุตุ้งแห้งทุกคนผุตุ้งน้ำข้างหน้ามันบักระลายทุกคนไปหาก็บปอยหาเก็บหอย เป็นขึ้นมานะเดี๋ยวเาชีบไปเบิ่งูระตว่ามันสีได้บ่มีสีมานบ่เีไปในกระสัปัดไปกระสีข้ามแน่กระสีข้ามไปใสกอแล้วโต๊ะเลยสีะสัดสีโ้่งเปนกำลังเอาไปปุ๊ทุกคนาัวนี่จ้ะจ่ัยแล้วนะประตูวางแห้ทุกคนเอ้ยน้ำมันเต็มกลางหน้าเรืเอ็ใ้เรื่องขั้นเขียนน้อยห้องจูเซ่จาตะกาสปัดกาองคทุกคนเอ้ยเขียนห้องล่าหลัง ตกแห้งทุกคนดีสปาร์ตสิไปหาเก็บหอยทุกคนเอ้ยหาเก็บหอยอันอันโกงนะเดี๋ยวหอมสิมาเหลอกบางหาเก็บหาหอยหากระปูทุกคนเอ้ยพันตกแห้งแต่บัดก็ออกมาหายคือเก่านะ cứ <laughs> là nó hông xe con tốt hèn ở nó lo mấy này cho con ở đây ăn thôi con tốt lắm tốt nó nấm, cú nó bây rớt rớt โอ้ปูในป่าทุกคนเอ้ยเพ่กัปาอปลาเพงกักระลาน้ำมันล้นหน้าทุกคนเลยเพิ่งกั้ปูพันน้ำไหลล้นมุมหน้าทุกคนเลยปลา ปลาโครหมอวยทุกคนปลาปลาดุกตัวงไงทุกคนเนเช้ามันมีอิเดยอืมมาแล้วก็เวันนี้อืต่อปลาดุกทุกคนด้อเขามาหาเก็บอันเขามาหาเก็บเาไปเห็นปลาทุกคนน้ำโหนี่มกลาน้ำโหรือปลา มักลอยหลายทุกอปลามันขึ้นมันลงนะน้ำันเถอะ้นขั้นเป็นปลางนี่เอเก็บอ่ะ โอนปูเห็นปลาอีกแล้วโอ้ด้วยต้งไงนนี้ยอันปูคือปูเห็นสิละ่นเอาสีมชักเอาทุกคนออน้ำรเหือล้ขันเนาะน้ำพ่นเนี่ยลายปะ อีตามาปิครับเห็นปลาใหญ่เลยทุกคนอันนี้ก็รอยรุ่่ร่ปลาลยทุกคนมาปสิครรมเห็นปลาใหญ่ละปลาเกมันรออยูุ่กคนไหมไม่ใช่หรอไม่ใช่รอปลาูร้อนกูร้อปลาปูปลาไปเลย ีอคือน้ำน้อย,อยงี้เพนง,งมแนละกัมาสิครับไม่เห็นปลาค้อคนใดไปเที่ยวโหดเลยน้ำบกกลายท่านี่ <c oughs> จะปัดเห็นปลาได้ทุกคน Kamto, putar, lonkarkan, pasi, to, tuh, gat, nampung, nu, apa yang terdekat, semua, tito, pas, tito, pas, tito, si. Si O-Yong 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 khen ok, con đấy, làm đây, đây là. tố, cái này tố, nói cái mà hào vậy, nói hào thôi, tụi con đấy, nói hào bà, tụi con cá khen. ก็มาปะทีดึต่มนี้หน่อยก็ได้าตานะมาน้ยมาน้ยนี่หลายตัวไอทุกคนด้วยมาดุปะคอปะเขงอ,อยู่บ้านอะพมีแห้งม,มันมาหน้าพนมีแห้งน,นี ก้รามาเก็บหัวป oh, ่าด right. uh ินป่าบกเลยหล่ะโอ๊ยกระควอนเอาได้ควอนตะเคียงนักเสร็จล้วเสร็จแล้วทกปบ

Keri, keri, keri. Mari. Oh. Sampai. Oh. Eh, buat. Tapuk. Siapa berduk. Tapuk.

ปลาปุ ha, <Yeah. S 1> ๊กตัวมัดอ mm ่อนสองทางโตปลาปุ๊กตัวมัดอ่อนฮิเมาไว้ๆเชื่อนะถหาเธอมันไปน้ำไก่เลยฮิตมาไว้หาอีเทสี่ช่องตูเออ ที่แถวตีด้ปานี่นี่มันปามนี่เอานี่กินนี่นะเออเส้ันงตีเลยเอไรกนบง่อาตัวบนไงทุกคนนี่ี่ทเป็นมันลายไดอีตัวนึงนี่แถนี้ละ sơ đó sao? của tôi lắm hứa quá. hứa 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 ôi. hứa yeah. à, à, cười... uh, hứa uh, à,

นี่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 บนน้ำวนนี่เออเออนี่นี่นี่เหรอเออไก่นะไก่นะมันนวปลาที่นะโอ้ยใจเธอไปเยอะื้อนี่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 น้ำพุนี่นะน้ำคุณบนนี่นะนี่น้ำคุณบนนี่เออนี่น้ำพุนเลยมันปลามันลุกที่แล้วโอ้ยและแบบนี้

ตอดนะรุกรุก <c oughs> มาแล้วไหมมาออนไม่มเ,มเป็นนู่นหั้อร่อยเลยทีเดียวโอเค เขอไปเรื่องนั้นปด้นป่าเอก้เจนะเลยเขาโดงกันหน้าคะมอี้พิละเองมื่อไออมือถืเชื่น้ำลายไปนะบ่เยอละป่าปุ๊กนี่โน้ยงนี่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 ตโตเขนนี่น่ายนะอ โอ้คนนเลยกคนเอ้ยเเวไหนกันเนะ้ยโอโอ้อนวนเลยทุกคนได้อ่โอ้ที่มาเอาเนออแล้วหมาพอเห็นหมามันเท่าเดี๋ยวเวเ๋ยวเห็มันนองมันหา เออเอออะไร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 สามโลอยู <c oughs> ่ป่านม่ได้บอกนุ่อ่ข้ามหมาบอกของ่ดขาย

ก็ม้วนทุกคนเลยม้วนแค่คนนี้นะแกอุ่นห่าแล้วใครจะทำไรเนี่ย

เขาบอามาเก็บหอยผาได้ปลาบักหลายๆทุกคนเอ้ยปลาโคปลาปุกได้บักหลายจุนี้คืองดข้องหโหเขาก็ได้ปลาเขาก็ได้ปลาโคปลาดุกทุ๊กเลยกระปลาปุกปลาเข็งก็ได้นะเดี๋ยวปารสีเราไปหาหอยก็ทุกคนเอ้ยเราไปหาหอยอยู่พูดอยู่พูดละปู้ตกแห้งน้ำตั้นเพิ่มทุกคนเอ้ยเพิ่นี่นะดูนี่หน้าอะไรผูตกแห้งทุก็เ้ยจะมาจับปลา เราไปหาหอยพูดทุกคนไปโอุกหคนมาแดงไข่มาแดงไข่หาหอยหาหอยแค่นี้ทุกคนเลยดี๋ยวเราหาทางให้ได้แล้วกับมือนะทุกคนเลยหอยเท่ากับมีมีบยุดเลยทุกคนเ้ยเอ้ยเราจะไปหาหอยกับมาได้หอยได้แต่ป่าทุกคนเลยได้ป่าบักหลายๆเลยทางปลาโคปลาดุกแล้วก็ปลาปุกทุกคนเลยเพราะว่าอันน้ำมันหลายทุกคนเลยสนตกแห้งนี่น้าสัตั๊สนะอยู่บ้านเราบนนี่ทุกคนเลย ฮาว่าทำดีกับหาสีมือทือก่ทุกเลยพอสิคำไปกับมือก้อนแล้วล่ะหนี่หาวาให้หมเงเถืนนี่ก็ฮหา,หา,หาแล้วนี่หาหากังไมได้เลยาว่าหอยก็ไม่ตาเท่นนะทานี้ห่วาก็ไม่ได้นะเดี๋ยวสปัดก็บะเป้มือถ่อก่ทุกเลยมืออาปามือไวแล้วก็สปัดสิไดไปหาเฮตโต้ตก็เลยไปหาเฮตตาป้หยเฮต์พวก,ก้็ทุกเลย สปาร์ตหายแต่เมื่อวานนี่มวันนี้กะสปาร์ตมามามาหายนะไอสปัดสิไปหาเลาะเบิ่งอันแถวอันที่สปัดการอันตัวอ่อนของจักจั่นแล้วทุกคนเลยสปาร์ตเาสิไปหัดหาเล่โล่เลยเท่เลยนะแต่ก็บสปัดกับมวันนี้ยาเอาหายมันนี่กะเอามาว่าอันตอนไม่ยางทุกคนเลยเพราะว่าถมมันไม่ยางกันเลวทุกคนเลยถมเงายางกับสปัด์ตกะชิได้มาตัดอันชิดได้มาตอนยางทุกคนเลยเพราะว่าฝนตกลินละเดี๋ยวมืออื่นก็ชิได้ถ่ายหุ่นหน้านะวันนี้นาะเอามาหายอ่ะ ออกมาตัวนั้นไม่อยากด้ยเพราะว่าถุมมอสิกคามเป็นถุมแล้วแหละถ้าปัดกันย่าสปัดกันย่าไม่เซแล้วทุกเลยเซแล้วก็มันขึ้นมาใหม่ทุกเลยเดี๋ยวเราสิ้ได้อะปลามาไว้ก็จะปัดชีได้ไปหาเห็ด์ต่อทุกเลยทุกให้มีงานงานกะเขียวทุ่มทำอยู่มันนี่เป็นคึ้เคิมก้าวทุกเลยอี๋ยวเมื่อเที่ยงก็ cái bắn cái mọi thứ nhất của đội đội bắt đội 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 นี่คนปลาเขานะเนี่ยบังกลายีิงสปาร์ครีขังไว้ทุกคนรับขังะตะโกนอย่างรสิขังัวไดเไปดูที่นี่ก็ตาย่กก่อน ป่าเขากะอันนี้แดดสปาร์ตชอบเกตปีงไว้ทุกคนเลยป่าที่ลือนะตอนนี้มันตายแล้วมาจีคำเป็นหินป่าเลยทุกคนเลยมันไ,นไปเอาป่ายแหละ มากว่าไปหาหัวก็ได้ป่า นี่ทุกคนทางไส้เลี้ยละสปาร์ตไส้เลี้ยนะนี่ปลา,า,าสีแมนนางปลาสปาร์ตกับไส้เลี้ยว่าสิข้ามเพ่กนกะมาสิบปีงี้ทุกคนเลย ือเรียบร้อยน้ำปสิทิพคันคันเกือเรียบร้อยทุกเลยเอสปิ้งกเอยอารสามตโอนเออตัวนึงเอสามปิงมป้งปิงป้งารสามตูไอเกาตูวยป่ปานนะชนปลาโคปลาดุกมันไม่ได้แก่มไม่ได้เนไม่ได้ปิ้งนะแต่ปิง้งนึงเล้ทุกเล ធំៗតូចៗខ្ញុំយកទៅដល់ញ៉ៃលុំលុំ นอะไรมาฟีนจีกอนวันนี้

ปีนป่าต้องเกงก็ดูเลยอรกันแกง อัตกคนตอนนี้กาสปาร์ตกากินข้าวกินน้ำอีมันนะเดี๋ยวคลิปนี้มิดีโอนีเกเพลงที่นี่มาเปน้องนเดี๋ยวคลิปน้าวิวีโออน้ากพ่อๆกสปารมเดอสบายดี